ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 19 ธันวาคมครับที่ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดในช่วงเย็นครับกลายเป็นว่ายังระอุและดุเดือดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์กับศรีสะเกษครับทั้งเนิน350หรือว่าพื้นที่ภูมะเขือไทยเราก็ยังตีฝ่ายึดอย่างต่อเนื่องพร้อมกับ F16 ของไทยเราครับตีแนวถึงยอดเขาสูงเลยเรียกว่าบินขึ้นไปถล่ม BM21 ของเขมรพังพินาศกับฐานที่มั่นตรงนั้นซึ่งก็ยังมีอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับเป็นแนวรบทางทะเลของฝั่งไทยเรารายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดครับก็มีการยิงต้านแนวครับรัวกระสุนหวดเขมรหลังจากลุกล้ำน่านน้ำของไทยเราในบริเวณใกล้กับจังหวัดเกาะกงของเขมรเองโอ้โหตอนนี้เขมรรู้สึกว่าจะตอดเล็กตอดน้อยมาโดยตลอดกับทางทะเลของไทยเรารวมไปถึงยังมีอัปเดตเกี่ยวกับกองทัพภาคที่1ครับที่รายงานออกมาอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงจากพื้นที่กองทัพภาคที่1ก่อนนะครับเพราะว่าตลอดทั้งวันเนี่ยกองทัพภาคที่1ก็ไม่ได้มีรายงานความคืบหน้าออกมาครับจนถึงช่วงเย็นก็เริ่มมีรายงานออกมาซึ่งสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ยังปะทะเดือดมากๆเพื่อยึดครองพื้นที่ใน3จุดสุดท้ายเลยนะครับคือทั้งบ้านคลองแผงหนองยาแก้วหนองจานตอนนี้เนี่ยยังระดุเดือดไม่เลิกเดี๋ยวเรามาไล่ตั้งแต่พื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยากันก่อนนะครับรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพภาคที่1เองก็มีการชี้แจงออกมานะครับว่าฝ่ายกัมพูชานั้นกำลังเร่งเสริมความแข็งแรงของที่มั่นและเพิ่มเติมปืนใหญ่รวมไปถึงเครื่องยิงลูกระเบิดเข้าในพื้นที่จำนวน2จุดเตรียมยิงเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการปฏิบัติดูเหมือนจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ยากสำหรับกองทัพไทยเราเหมือนกันนะครับส่วนจุดที่2ครับเป็นพื้นที่บ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงอย่างที่เรารู้กันครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นโซนสีเขียวก็ตามแต่เขมรก็มีการระดมยิง BM มาอย่างต่อเนื่องทำให้เราเองก็เหมือนสถาปนาความมั่นคงที่มั่นไม่ได้และเหมือนจะเป็นการถอยออกมาด้วยนะครับรายงานออกมาจากกองทัพภาคที่1ครับบอกว่าบ้านหนองยาแก้วตอนนี้ฝ่ายกัมพูชาเร่งเสริมความแข็งแรงของที่มั่นและก็ใช้ปืนใหญ่รวมไปถึงเครื่องยิงลูกระเบิดครับทำการยิงต่อที่มั่นของฝ่ายไทยเราและมีการเพิ่มเติมกำลังนะคาดว่าอาจเตรียมการเข้าดำเนินกลยุทธ์ในพื้นที่ช่วงชิงอันนี้เป็นโซนของหนองยาแก้วนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงครับตอนนี้ก็ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยทำแบบเดียวกันเลยมีการยิงปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดครับมายังฝ่ายเราอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ก็ยังมีการลำเลียงเสบียงอาวุธกระสุนเข้าไปเก็บไว้ในที่มั่นต่างๆโดยก็คาดว่าจะสามารถอยู่ในที่มั่นดัดแปลงได้แข็งแรงเนี่ยมากถึง 2-3 วันเลยดูเหมือนมันไม่ง่ายอย่างที่คิดครับกับโซนกองทัพภาคที่1เนี่ยเพราะหลายพื้นที่มันเป็นที่โล่งประกอบกับกัมพูชาเนี่ยใช้การระดมยิง BM21 ครับแบบกระจายเป็นวงกว้างรัศมีโหดมากนะครับคือรัศมีการยิง BM เนี่ย40 นัดมันจะเป็นวงกว้างมากๆในการทำลายล้างซึ่งก็เป็นเหตุผลแหละที่เราต้องถอยร่นกลับมาในบางพื้นที่เพราะมันไม่มีที่มั่นที่แข็งแรงในการเผชิญหน้ากับ BM21 โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะครับที่ฝ่ายใดเราเนี่ยกลายเป็นว่ายังไม่สามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อรวมกับอีก2จุดที่เราต้องพยายามใหม่อีกครั้งหนึ่งครับก็มีคลองแผงหนองจานและก็หนองยาแก้วที่มาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะครับคือพยายาม ไล่เขมรออกไปให้ได้คือในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ผมคิดว่าฝ่ายความมั่นคงก็รู้ตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นแล้วนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดเลยเพราะเป็นที่ราบครับในการใช้รถถังเหมาะมากๆและก็ยานเกราะเนี่ยเข้าปะทะกันก็เลยทำให้การยึดครองพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยมาต้องประสานงานกับหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของกองทัพอากาศที่ต้องมาดำเนินกลยุทธ์กันนี่ขนาดเราทำลายที่มั่นเขมรไม่ว่าจะเป็น BM 21 คาสิโนต่างๆหรือว่าจุดปล่อยโดรนต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่มีความคืบหน้ามากเท่าไหร่นะครับอย่างแรกเลยครับภูมิประเทศของกองทัพภาคที่1นั้นเนี่ยเป็นที่โล่งครับทำให้ไม่มีที่กำบังหรือว่าเครื่องกีดขวางตามธรรมชาติซึ่งไม่เหมือนกับกองทัพภาคที่2นะครับที่ถ้าเกิดใครยึดเนินเขาได้หรือว่าหน้าผาได้เนี่ยจะเป็นเครื่องกีดขวางเลยแต่ว่าในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเป็นที่ราบโล่งครับดังนั้นปกติแล้วไทยเราก็ต้องมีการสร้างแบบบังเกอร์ต่างๆเพื่อป้องกันตัวเองแต่ว่าเรายังไม่มีที่มั่นจุดเหล่านี้เลยซึ่งการปะทะกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้บ้านเรือนของชาวเขมรที่ลุกล้ำมานั่นนะครับเป็นที่กำบังแต่พอเป็นปืนใหญ่ BM แล้วเนี่ยมันกันไม่ได้มากมันอันตรายมากๆก็จะสังเกตได้เลยครับว่าเรายึดได้หลายจุดนะคลองแผงเนี่ยเราก็เคยยึดได้แต่ว่าเราเนี่ยรักษาพื้นที่ไม่ได้รักษาที่มั่นไม่ได้แนวป้องกันเนี่ยไม่สามารถใช้เป็นที่มั่นแข็งแรงกับ BM21 ก็คงต้องรอติดตามในกองทัพภาคที่1นะครับผมว่าเป็นงานยากแหละยากสุดๆเลยก็ว่าได้แต่หนองยาแก้วตอนนี้เนี่ยเหมือนจากแดงจะมาเป็นส้มแล้วนะครับโอกาสที่เราจะได้พื้นที่คืนมันก็มีสูงเหมือนกันก็คงต้องรออัปเดตกันนะครับแต่ว่าบ้านหนองจานรายงานเพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่องครับก็คือบุกทลายลังสแกมเมอร์พบหลักฐานมัดขบวนการคอลเซ็นเตอร์กัมพูชาเยอะแยะมากมายในพื้นที่บ้านหนองจานเลยครับซึ่งเราเนี่ยมีการเข้าบุกตรวจค้นบ้านชาวกัมพูชาที่เคยอยู่อาศัยในพื้นที่นะครับกลายเป็นว่ามีระบบสื่อสารแบบครบวงจรซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงข้ามชาติเลยแล้วก็มีการยึดเครื่องสื่อสารต่างๆได้เยอะแยะมากมายครับโทรศัพท์19เครื่องโน้ตบุ๊ก2เครื่องสมุดบัญชีธนาคาร63เล่มชื่อคนไทยบัตรประชาชนคนไทยอีก3ใบแล้วก็บัตร ATM อีก10ใบซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าทั้งหมู่บ้านอาจจะเป็นฐานปฏิบัติการของเครือข่ายสแกมเมอร์ที่เชื่อมโยงกับฝั่งกัมพูชานะโดยใช้คนไทยเนี่ยเป็นบัญชีม้าครับก็ตอนนี้กำลังเร่งขยายผลอยู่และไล่ล่าทั้งเครือข่ายเลยว่าเป็นภัยความมั่นคงร้ายแรงต่อประเทศไทยเราอันนี้เป็นบ้านหนองจานที่เขมรเข้ามาลุกล้ำครับลุกล้ำยังไม่พอยังมีการเปิดคอลเซ็นเตอร์เนี่ยบังหน้าหมู่บ้านด้วยนี่ก็เป็นส่วนของกองกำลังบูรพาครับกองทัพภาคที่1เอาละมาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับลากมายังฝั่งทะเลกันบ้างรายงานล่าสุดแบบเป็นทางการนะครับก็มีการเปิดวินาทีเดือดที่เรือรบของไทยนั้นรัวกระสุนปืนใหญ่ใส่ฝั่งกัมพูชาครับบริเวณพื้นที่เกาะกงในช่วงค่ำของวันนี้เองซึ่งก็เป็นชาวกัมพูชาแหละที่มีการโพสต์คลิปอพยพกันจ้าละวันก็เป็นลักษณะที่เราเนี่ยมีการยิงต้านนะครับไม่รู้อะไรนะอาจจะเป็นโดรนของเขมรก็ได้ที่เรือรบของเราครับมีการรัวกระสุนเลยจนฝั่งเขมรต้องล่าถอยออกไปครับในพื้นที่บ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดซึ่งปัจจุบันตอนนี้สถานการณ์ก็ปกตินะครับโดยก็มีคลิปออกมาจากฝั่งของเขมรแหละที่แตกตื่นกันเกาะกงเนี่ยแตกตื่นกันมากเลยอพยพแบบด่วนๆเลยนะครับหลังจากได้ยินเสียงดังตุ้ม 1-2 ครั้งเนี่ยจากชายฝั่งซึ่งเขมรก็ต่อเล็กต่อน้อยอยู่แล้วกับทางทะเลของไทยเรานะครับอย่างบ้านหนองรีบ้านสามหลังเนี่ยบริเวณตำบลชำรากเองเมื่อเช้านี้ก็มีการปะทะเดือดถึง10กว่านัดเลยโดยเขมรมีการพยายามบุกตีบ้านสามหลังคืนนะครับนำกำลังมาเยอะเลยนะแต่ว่าไทยเราก็ ยิงปืนใหญ่สกัดกั้นเอาไว้ได้ก่อนจนเขมรก็ต้องล่าถอยออกไปซึ่งก็มีรายงานเพิ่มเติมจากฝั่งกัมพูชาครับในการปะทะกันที่บ้านสามหลังนั้นโดยเป็นการคาดการณ์กันออกมาครับว่าหน่วยรบพิเศษของเขมรเนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว7นายนะแต่ว่ายังไม่มีการยืนยันเนื่องจากฝ่ายไทยเราครับพอตีแตกแล้วเนี่ยเราเข้าไปเคลียร์ลิงพื้นที่แต่ก็ยังไม่พบร่างของทหารกัมพูชาแต่อย่างใดแต่ที่แน่ๆก็มีรายงานแบบสะพัดลือออกมานะครับว่า7นายเป็นอย่างต่ำในพื้นที่บ้านสามหลัง7นายเนี่ยก็ถือว่ายังน้อยนะเพราะว่าเราใช้เครื่องบินถล่มแบบหลายตัวหลายจุดนะผมเองก็คาดว่าอาจจะเยอะกว่านั้นแต่เขมรไม่มีการเปิดออกมานี่ก็เป็นในส่วนของจังหวัดตราดนะครับว่าจะเงียบก็ยังไม่เงียบเขมรก็ยังต่อแยต่อเล็กต่อน้อยนะรู้แหละว่าเรือรบของเรามีประสิทธิภาพสูงกว่าแต่ก็ยังมาตอดแบบนี้ไม่รู้ว่าต้องการอะไรเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่ออีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งกันบ้างในส่วนของกองทัพภาคที่2รายงานล่าสุดออกมาครับทัพภาคที่2นั้นก็มีการส่งเครื่องบินรบ F-16 ครับทิ้งระเบิดบนยอดเขาเปียสแบกซึ่งก็เป็นที่ตั้งโรงเก็บจรวด BM-21 ของกัมพูชาครับตอนนี้แหลกลานไปอีกหนึ่งฐานที่มั่นเรียกว่าเป็นการตีฝ่ายึดเนินยึดยอดเขากันเลยขนาดอยู่ที่สูงแล้วนะครับแต่ว่า F-16 เราตรวจการได้เห็นก็จัดหนักจัดเต็มครับไฟลุกท่วมกันเลยในจุดนั้นแล้วสถานการณ์ตอนนี้อัปเดตล่าสุดแบบเรียลไทม์ครับทั้งในจังหวัดสุรินทร์เอ่ยวันนี้ก็มีเสียงปะทะกลับมาถี่ขึ้นมากกว่าเดิมรวมถึงจังหวัดศรีสะเกษด้วยก็น่าจะเป็นเนิน350กับพื้นที่ภูมะเขือบวกกับพื้นที่ซำแต่ตอนนี้ก็มีเสียงดังสนั่นดุเดือดมากเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเนิน350ตอนนี้นะครับเรียกว่าปะทะกันแบบนรกแตกนะฐานเขมรก็มีการแลกยิงปืนใหญ่กับฐานไทยเราซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเนิน350นั้นเราพิชิตยากจริงๆเพราะดูจากคลิปล่าสุดครับที่เราสามารถยึดฐานที่มั่นในพื้นที่ซำแต่เอาไว้ได้เนี่ยกลายเป็นว่าหลังจากควบคุมเราคลีนนิ่งพื้นที่ครับก็ตรวจพบบังเกอร์เขมรที่มีอุโมงค์ที่มั่นแข็งแรงมากๆแล้วเชื่อว่าตลอดแนวเนี่ยก็ยังมีแบบนี้เหมือนกันโดยเฉพาะเนิน350ครับเขมรมีที่มั่นแข็งแรงแล้วมีการขุดอุโมงค์แบบลอดช่องนั้นออกช่องนี้คือมันมีหลายทางมากๆโผล่มาแค่กระบอกปืนยิงไม่ได้เห็นตัวเลยนะครับคือมันจ่อกระบอกปืนมาเนี่ยลงใต้เนินแล้วเป็นจุดที่เราพยายามจะขึ้นตรงนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องยากซึ่งในภาพรวมของกองทัพภาคที่2ครับก็มีการรายงานออกมาอย่างเป็นทางการนะว่ายังคงเผชิญหน้าการโจมตีในทุกพื้นที่เลยมีหนักมีเบาสลับกันไปมาครับโดยฝ่ายเราสามารถควบคุมพื้นที่ได้หลายจุดและก็สถาปนาความมั่นคงเพื่อป้องกันการช่วงชิงในพื้นที่คืนจากกัมพูชาส่วนพื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างหนักหน่วงเลยครับกองทัพภาคที่2ก็รายงานออกมาว่าเป็นปราสาทตาควายที่มียุทธภูมิสำคัญเลยก็คือเนิน350และก็พื้นที่ภูมะเขือครับที่สู้รบกันอย่างหนักแล้วจากวิธีการรายงานของฝ่ายความมั่นคงไทยเราครับดูเหมือนเราเองเนี่ยจะมีการล้อมเนิน350เอาไว้อยู่ครับที่ทำให้เขมรนั้นเข้าไปเสริมทัพไม่ได้เสริมกำลังไม่ได้แล้วเราอาจจะใช้วิธีกดดันให้ด่านเขมรครับรบอยู่บนนั้นจนอ่อนแรงแบบขาดเสบียงนี่อาจจะเป็นเหมือนวิธีที่เราต้องการทำเพราะเท่าที่มีรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพภาคที่2ออกมาเนี่ยก็บอกว่า หลายครั้งหลายคราวครับเขมรจะเติมกำลังเติมเสบียงก็เติมไม่ได้ เนื่องจากเรายังดักทางเอาไว้อยู่ ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนมีทางเลือกไม่กี่ทางก็คือต้องรอให้เขมรครับยอมจำนนเพราะขาดเสบียงขาดอาวุธแบบขาดการเติมกำลังผลัดเปลี่ยนกำลัง เพราะว่าเราก็ใช้ S16 เนี่ยขึ้นถล่มบอมอย่างต่อเนื่องรวมถึงปืนใหญ่รวมถึงหลายต่อหลายอย่าง แต่เขมรก็ยังอยู่ในที่มั่นได้นะครับหมายความว่าที่มั่นตรงนั้นเนี่ยมันแข็งแรงมากๆ ถ้าเกิดว่าเรายึดได้มันก็จะเป็นเรื่องที่เต็มเปี่ยมความสุดยอดเลยนะครับแล้วมาศึกษากันว่าเฮ้ยเขมรมันขุดอุโมงค์ยังไงมันถึงอยู่ได้ขนาดนั้น เจอเครื่องบินรบเจอไข่ 2,000 ปอนด์ก็ยังอยู่ได้ ซึ่งก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานครับที่เป็นเรื่องด่วนก็คือล่าสุดครับกัมพูชาเนี่ยปฏิเสธรับศพทหารฝ่ายตัวเอง โดยก็เป็นฝั่งไทยเราแหละครับที่ออกมาเปิดเผยว่าร่างของทหารกัมพูชานั้นเนี่ยในฝั่งไทยมันมีจำนวนมาก แล้วก็ส่งกลิ่นคลุ้งทั่วในพื้นที่แนวหน้า ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่จังหวัดเดียวครับแต่ตลอดพื้นที่แนวชายแดนที่มีการปะทะกัน 4 จังหวัดเลย ก็พบร่างของทหารกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิตตกค้างอยู่ในเขตประเทศไทยของเราเยอะแยะมากมาย แล้วก็เริ่มส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ แต่ทางฝ่ายกัมพูชาครับก็ยังคงปฏิเสธนะที่จะรับร่างผู้เสียชีวิตกลับ โดยระบุว่าไม่ใช่ทหารของตัวเองครับ ซึ่งพฤติกรรมนี้ก็คล้ายซ้ำรอยเดิม กับการปะทะกันเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเขมรก็เคยปฏิเสธแบบนี้ต่อกำลังพลของตัวเอง ในลักษณะเดียวกันมาแล้วทำให้ทหารไทยเราก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ด้วยการโรยปูนขาวฆ่าเชื้อครับและก็ระงับกลิ่นตามหลักสุขอนามัย อันนี้เฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับซึ่งก็ยังมีพื้นที่ในส่วนของตะวันออกกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดครับก็มีการรายงานผลการปฏิบัติงานออกมาเช่นเดียวกันในพื้นที่บ้านสามหลังหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินครับได้เข้าเก็บกู้ชิ้นส่วนร่างของทหารกัมพูชา เพื่อเตรียมส่งคืนตามหลักมนุษยธรรม แต่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็คงยังไม่มีความพร้อมในการรับร่างกลับไปดำเนินการ แล้วเราเนี่ยได้มีการประสานฝากชิ้นส่วนร่างผู้เสียชีวิต ไว้ที่โรงพยาบาลตราดเป็นการชั่วคราวเพื่อรอความชัดเจนและก็ดำเนินการต่อในขั้นต่อไป แม่เขมรไม่รับเลยนะครับร่างของทหารตัวเองแท้ๆโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่2เนี่ยอย่างที่บอกครับมันเยอะมากนะคือเขมรเขาพยายามจะตีรุกคืบเข้ามาครับแล้วก็เสียหายหนักเราเนี่ยก็ระดมซัดระดมหวดล้มหงายท้องไปตามๆกัน แต่ก็อย่างที่บอกเลยครับฮุนเซนเนี่ยไม่ได้มีการรับรองเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว คือเขาปล่อยจะเป็นยังไงก็ช่างคือปล่อยไว้ก่อน ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันหน่อยกับเวทีโลกทางการทูตโดยเฉพาะทางฝั่งเกาหลีใต้ครับที่สามารถกล่าวได้เลยว่าสื่อเกาหลีใต้วันนี้เนี่ยรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าการปฏิบัติการของไทยนั้น มุ่งเป้าไปที่กลุ่มสแกมเมอร์ในกัมพูชา ซึ่งหลายสำนักข่าวของเกาหลีใต้เลยครับมีการพาดหัวออกมาแบบชัดเจนนะว่าไทยโจมตีแหล่งอาชญากรรมสแกมเมอร์ในกัมพูชาพื้นที่ปอยเปตซึ่งถูกระบุว่าเป็นนรกบนดิน สื่อหนึ่งนะครับก็เป็น MBC News ก็มีการพาดหัวข่าวว่ากองทัพไทยเราเนี่ยโจมตีเมืองอาชญากรรมในกัมพูชาปราบกลุ่มต้มตุ๋นส่วน JTBC News เนี่ยก็มีการพาดหัวว่าไทยได้ขยายการโจมตีทางอากาศในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับกวาดล้างแหล่งอาชญากรรมข้ามชาติ การที่สื่อเกาหลีครับยังสนใจประเด็นแบบนี้เนี่ยแล้วก็ชูเรื่องสแกมเมอร์มา ก็เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งชาตินะที่ได้รับผลกระทบจากกระบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชาจนรัฐบาลเกาหลีใต้ครับต้องนำข่าวเปิดโปงเครือข่ายของเขมรเลย แล้วก็ส่งทีมงานเนี่ยไปถึงฮุนเซนไปถึงพนมเปญงานนี้มันเหมือนจะเข้าทางเรามากขึ้นนะครับเราก็ต้องชูต่อไปว่า เราเนี่ยปกป้องรักษาธิปไตยของไทยเรานะ ควบคู่กับการปราบแก๊งสแกมเมอร์ที่เป็นท่อนำเลี้ยงสำคัญของฮุนเซนเนี่ยแหละครับเป็นความได้เปรียบอีกหนึ่งอย่างของไทยเรา แต่ก็อย่างว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยังคงดุเดือดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเนิน350เรายังตีแตกไม่ได้นะครับก็ตีแตกได้แหละกับฐานด่านหน้า แต่ว่าตรงใจกลางฐานจริงๆเนี่ยยังทำอะไรเขมรไม่ได้นะครับคือที่มั่นเขาแข็งแรงดีมาก ก็คงต้องรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับดูซิว่าเขมรจะมีพัฒนาการอย่างไรกันจะต้านได้สักกี่น้ำกับการอดข้าวอดน้ำ